เอาหวัดดีหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
นี่ครับมา
ซ่องหยัง
ตำหงตำหง
ซ่องหยัง
มันมาล่ะ
ซ่องสายเปเล่เออ
แมน ตำหงตำหงกัน
ตำบักหุ่งโอ้โหเป็นตะเผ็ดเลย
บุเผ็ด
บ่เปลี่ยนเลยบักหุ่งหน่อยพี่บักหลายหนึ่งจักหมากจักหมากไง
มันหน่อยตัวนี่
จักหมาก
เกลือหมูนะ10 กว่านี่
10 กว่า อ๋อ
เกลือ
มีหยังแน่นี่สายเป
ธรรมดา
พริกกระเทียมเนาะ
แม่น จะใส่กะปิได้หมดเลย
เดี๋ยวโฆษณาปลาแดกแม่เจ้าของกัน สนับสนุนโดยปลาแดกยายซ่านะครับหาซื้อหาจองได้นะฮะที่เบอร์ นี่ add ไลน์มาได้นะฮะนี่
เบย
ไลน์สามารถสั่งจองกันได้ซื้อรถโอ้ซ้ำเผือใส่หลายแซ่บหลาย เฮ้ยเขา อะไรอีก โอ้ชิมลงเลย
ตัดแล้วตัดแล้วด้วย
บ่สนว่ะ ชิมลงอย่างเดียว
แม่น
ปั๊บปั๊บ เอ็ดเร็วเดี๋ยวป่ะ
เขาเตรียมไปเลยเนาะ
กะปิพร้อมป่ะ
ใส่กะปิ
เอาซ่อนป่ะ
บ่ นี่
เออ กินได้ก็กิน
ทำได้หน่อยให้หน่อย
แต่ว่าอยู่ทางประเทศลาวเขาจะใส่ตลอดเลย
แม่น
กะปิน้ำปูน้ำปูก็คือเป็นน้ำปูน่ะอีหยังนะ
น้ำปูก็น้ำ
กะปูน่ะ
น้ำปู ปลาลง
ว้ายเข้มเลย
โอเค
ปลาแดก
ใส่สองสูตร เพราะว่าวันเมื่อนั้นตำก็แซ่บดีไหม
แซ่บมันบ่ ข่อยกินบ่ทันมื้อนั้น แต่มื้อนี้ข่อยว่าเผ็ด
บ่เผ็ด นี่ห้องมันห้องไก่
โอ้หอมอยู่ว่ะ ในการใช้ปี อ่ะไป
ตอนนี้ไงมันเนี่ย
เยี่ยมมาก ไง โอ้ ตำแล้วใส่ถาดอันนั้นน่ะ
แม่น หลับไปเบิ่งไก่พุ่นไป สุกแล้วบ่ไก่เฮา
เอาก็ตำให้มันแล้วก็ไม่ได้เนาะ
บ่
เออโอ้ยเนาะ
จะได้ร้อยใส่ผงชูรสอีก
หาก็ได้ 1 นาทีนี่เลย
จะได้ไปร้อยใส่ผงชูรสอีกเนาะ
บ่ โอ้ยบ่เป็นหยังใส่รถให้เขาเห็นนี่ล่ะว่าเขากินชูรสหลายมันจังแซ่บ
ผมไปละหายเบิดแล้วติ
หัวข่อยล้านเบิดแล้วเนาะ ตัก พอแล้วบ่
คือเอ้ยพ่อเนาะ
พอแล้วก็เศร้าตัว
บ่ ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกัน
โดนๆบ่แฮ่งโดนแฮ่งแซ่บมันจังนัวเนาะ
อ่ะที่มือนะ เห็นบ่ อยู่บ่อยู่กับเป็นนี่
หยัง
แม่นเลยว่ะ
ฮะ
แม่นเลย
แม่นแล้วก็เศร้าตัว
เดี๋ยวย่อมนิดหน่อยกัน
แซ่บเล่นมา
แซ่บแล้ว อ่ะเบิ้ง
อยากกิน
เคลียร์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 
เอานั่นสุกดู
ไหวให้กินข้าวไหม
แล้วเขาห้องนี้บ่ เบิดแล้วบ่เนี่ย อุ้ยหางมือหมดแดง
รออยู่บ่
อุ้ยสร้างมันเดี๋ยวว่าเฮงเดี๋ยวว่า
มันอยู่บ่ค่ายเครื่องบ่
สร้างหมดแดงไหม
นั่งกันจังไหนล่ะ อย่างตำรวจก็บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวเอาเทเลยเด้อเดี๋ยว สำหรับช่องสายเปย์ คักแท้เกียร์มึงเนี่ยหมดแดงไหม ตายเถอะมึง
เผามันเผามัน
เนี่ยตายเลย ตาย มดแดงต้องตายโอ้ขึ้นข้าวขึ้นไหมแป๊บเดียวไหมเต็มติ๊บเข่า โอ้นานตายบ่มึง มือนี่ขาเป็นพัน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้สายเปลี่ยนนั่นน่ะ เอายังมีอีกอยู่
เดี๋ยว
เจ้าอยู่ซื่อเจ้าอยู่ซื่อ เจ้าอยู่ซื่อ
กอบกูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
มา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 
นี่เขามากอบกูเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ห้อยห้อยเฮียหรอบ่นี่
เคลียร์อะไรซ้ำนี่ล่ะ
ยัง เข่าบ่นี่
เอาบ่
เอา
ไปแกง มันสูง
น้องไก่ อันมากินตำมะฮุ่งสายเป๋นะให้เมียชิมกันนะเอา ลูกเกิดจับกล้องให้สายเป๋นะ สายเป๋ว่าแซ่บแซ่บว่าซั่น ตากหาอยู่กับน้ำเลยเราอาจารย์
นักเมียเถอะสิ ไอ้เมียจำสูตรบ่ เป็นไง
เบิด
ทันอยู่บ่
แซ่บไปแซ่บ ก็เลยกินด้วย
ปาดปาดแมงยังบ่เดียว
เออ
เขาสุกอยู่
นี่เดี๋ยว ดีดีดี
ตำเม็ดเวียดตีหนึ่งเขาไม่แม่อยู่ที่นี่ กินก็บ่ได้
แซ่บ
น้ำดีดี
โว้ยบ่เผ็ดเลยไหน
ฮะ
กินบ่ได้บ่ กินได้บ่จับกล้อง
โอ้โห
กินบ่ได้จับกล้อง
เออ
กินได้เบิ่ง
กิน
เฮ็ดหยังมึง ก็ซื้ออยู่
โอ้ยคำเดียวด้วยนี่ บ่ให้เมียกินดอกกะสิเผ็ดบัดนี้เดี๋ยวเมียสิสูน หยาบไปจานนี้
แซ่บ
แซ่บแล้วเผ็ด เดี๋ยวมากินไหมไอ้บ่กินได้เผ็ด
ไปอิ่มน้ำใจไอ้
เห็นปะ
ให้เราจัดการเลย
นี่
ไม่ไปป่ะ
โอ้แซ่บคือเอาเนาะ
คือกันเลยเหมือน
ได้ปีนั่งพี่เจ้า
คือแบบนี้
นั่นแหละเออหนาจังใส เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องให้สายเปเล่ฮะ
เหมือนน้ำเยอะ ขนาดนี้
เฮ็ดจังไดอยู่
บ่เผ็ด
เผ็ดนั่นแล้ว
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
นี่ลูกโดดอยู่บ่
เก็บเงียของมัน
จับ น้ำชาคือ
น้ำปลา
มันเผ็ดดีหลังกินเผ็ดบ่ได้
คักคักคักไอ้เหี้ย
เอาเลยครับผม
เว้ยมีตุดตลอดเด้อนะ
ขอขาบแหลก
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บมาก
เยอะ
อีหลีนแล้ว
สายสดสายสด
เรื่องเบียร์
เจ้าเป็นหยังกับข่อยนักหนานี่
เอ้า เป็นไง
เจ้ายังสิหวังต่ออีกวะ เพื่อไปท้าดูเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ จับแล้วก็
แซ่บ
เดี๋ยวจะหนีเขาว่าไหม
ใส่คำนี้ให้รส
หยังมึงวะ
ก็อยากจะมาหุ้งแล้ว
เนาะ
เอาทุกละ หยาบปะ
ธรรมดาแล้ว
ว่าดี
บ่แม่นดอก
มีซุเมอร์บ่ครับ
รุ่นบักดึงจนหัวชกนั่น
บ่อยากปานนั้น
มันผมยาวกับพวกหนาหมดเลยที่ ก็ดีอยู่
เดี๋ยวมานี่
หยาบได้ไหมจักวันเนาะ
นี่ละของสอบที่สุดเบิดกระตูไก่ เดี๋ยว กล้องเห็นอยู่ดอก
จำกันก็ไอเปลี่ยน
โอ้ย ดาก
เนี่ยมึง คือมึง กินก็มันนั่น
ครับบ่ต้องมาเลยอู้เกือบบาดมืออีหยังอีกจะห่วงมันเนาะจักคนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
ก็ให้ผู้ซอยกินก่อนได้ไหมเนาะเอา
เอาด้วย
เหมาะ
มันก็คือมันดัก เดี๋ยวมือหนาวเดี๋ยว ติ่งนั้นติดไปอยู่ดอก อย่างมากเลย ใส่คำเป็นไงเนาะ
ไอ้ที่ไปให้คำเนี่ยไอ้
ก็ได้เห็นอยู่ดิ
เอาเน้นให้เพื่อนได้เลยนี่เอาให้เพื่อนไปเล่นนี่
ดีเลย
ตัว
แล้วรัว
แขกมาก แขกหลายเลยที่สวด
ครับ
มา
มาไม่กินข้าวแล้วมือ มาเลย ไปเลย
สู้กัน
แซ่บก็เว้ย
ไม่สูงไปกันเลย
เดี๋ยวกัน
ให้กัน เป็นไงเบียร์ ได้ป่ะบ่
โอเค
บ่เผ็ด แซ่บ บอกเลย
นี่แหละแซ่บ เงี้ยแตกเงี้ยแตน
เดี๋ยวขอเงินใส่หนีด้วย ตามกฎหมาย เอาอยู่ในเงินเขาก็มีเนี่ย ธนบัตรนี้ใช้นี่ตามกฎหมายมันมีดิ หมอมึง อะไรกับพ่อเลย
แซ่บปะ ไม่ นุกเกอร์ก่อน อำลาเนี่ย อำลาเนี่ย
อำลาเลยบ่เดี๋ยวนี้ กำลังแซ่บ
ได้เปรียบเปล่าตัว
เอาบ่ออกเผ็ด
เดี๋ยวผมบอกให้บ่ โอเคครับ สำหรับคลิปช่องสายไปเล่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว
ไปแล้ว ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ เผ็ดๆ สุโขทุกคน ไก่กับหยาบๆ ครับ แต่ว่าเขากินได้ครับ ผมกินบ่ได้ เอา บ๊ายบายเนี่ย ให้นุกเกอร์เฮ็ดปากจูดู
เอาละ